คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของความดันโลหิตสูง แน่นอนเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดในสมองหรือว่าสโตรกตามมาและล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ข้อมูลที่เราได้รับมาก็คือมีภาวะหัวใจห้องบนสั่นพริ้วหรือว่า AFib ด้วยซึ่งเกิดจากการเต้นผิดจังหวะของหัวใจนะคะและหลังจากนั้นสุดท้ายอาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจวายตามมาด้วย คนไทยหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักภาวะ AFib นี้วันนี้เราจะมาให้ข้อมูลที่สำคัญกันนะคะ กับบริษัท Omron Healthcare ประเทศไทยจำกัด กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านวันนี้นะคะ คุณยูสเกะกาโตะค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Omron Healthcare ประเทศไทยจำกัด และคุณปัทมาบุญรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัท Omron Healthcare ประเทศไทยจำกัด สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีนะคะ งั้นช่วงแรกนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องของ AFib ว่าเป็นยังไงแล้วเราจะตรวจเจอหรือว่ามีการป้องกันตรวจพบอย่างไร ขอพูดถึงนโยบายของ Omron Healthcare ในการที่จะให้คนไทยได้ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพกันก่อนนะคะ First, I will ask you, could you please inform me about the policy of Omron Healthcare that want to make Thai people to taking care of their health and make the importance of this, especially about the stroke, heart attack, and AFib.
Okay, going for zero is Omron's mission in the cardiovascular domain. So our mission is to make the world, which is the cardiovascular, zero cardiovascular and cerebrovascular event. And detecting the arterial fibrillation is one of the good tools for us to monitor to prevent the stroke or serious event. But one of the difficulty, the challenge is about 40% of the patients, they cannot feel any symptoms about the AFib. So that makes us difficult to detect the AFib conditions. Yeah. So Omron, we have 50 years of the experience dedicating to the contribute to society. So with our technology, our aim is to contribute to society, people in Thailand. So in align with this mission, we are proudly launch our short film, The Sound of AFib. This aims to awareness, raising the awareness, arterial fibrillation, condition that significantly increase the risk of stroke. So this documentary features the real patients sharing their experience of the AFib. So serving as a crucial resources for the educating about this prevent condition.
And ways to reduce the stroke risk.
ดังนั้นค่ะคุณพึ่งคะขออนุญาตเรียกคุณพึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
คุณพึ่งคะในกรณีนี้เนี่ยเรื่องของ AFib หรือว่าภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว
สั่นพลิ้วค่ะ
น่าจะเป็นคำที่คนไทยหลายคนยังไม่ค่อยรู้จักอธิบายคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยค่ะ
คือภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วนะคะมันจะเป็นการเต้นผิดจังหวะของหัวใจและสิ่งเนี้ยเป็นการที่ detect ยากมากเพราะว่าไม่สามารถตรวจพบได้ในเป็นประจำทุกวัน
ค่ะ
คือบางคนนะคะเท่าที่คุยกับคุณหมอค่ะจะมีอาการทุกๆ5วันหรือทุกๆ10วันก็คือจะไม่ได้มีตลอดเวลาก็คือถ้าถามว่าทำไมถึง 40% ของคนไทยถึงมีภาวะนี้แล้วเขายังไม่รู้ว่าเขาเป็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วสิ่งที่ควรทำก็คือว่า ควรวัดความดันทุกวันนะคะเพื่อได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะเราจะมีภาวะนี้ไหมค่ะ
ซึ่งเราจะเน้นย้ำถึงอันตรายเหมือนกับที่มิสเตอร์กาโตะได้บอกว่า emphasize เรื่องนี้ให้คนไทยตรวจวัดเพราะว่าอันตรายของ
ค่ะ
AFib ถ้าเผื่อว่าไม่รู้ตัวหรือว่าไม่ได้ตรวจวัดเนี่ยมันจะเป็นไปถึงขั้นไหนนะคะ
ก็มีก็คือ lead to stroke ค่ะหรือว่าหลอดเลือดในสมองค่ะ
อ๋อแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะมีหัวใจวายได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเป็น
ใช่ไหมคะ
lead ด้วยกันนะว่า เริ่มแรกเป็นภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วหรือว่าการเป็นความดันคู่กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะ lead to การคนที่สามารถเป็น stroke ได้มากขึ้นถึง5เท่า แล้วตรงนี้แหละเลยทำให้เป็นภาวะที่ค่อนข้างเสี่ยง
เห็นบอกว่าตัวที่เป็นเครื่องมือในการตรวจวัดความดันโลหิตทั่วไปก็คือไม่สามารถที่จะตรวจเจอภาวะ
เออ
AFib ได้หรือเปล่าคะ
คือมีการตรวจเจอได้ค่ะแต่อันที่มีในปัจจุบันตลาดอะค่ะก็คืออาจจะใช้ค่าเฉลี่ย3ครั้งแล้วก็ทำเป็นค่าเฉลี่ยแล้วก็เป็นผลออกมานะคะแต่อันที่ออมรอนอยากนำเสนอเนี่ยค่ะเป็นเครื่องวัดความดันรุ่นใหม่นะคะที่สามารถตรวจวัดความดันคู่กับตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ ECG ได้พร้อมกันในเครื่องเดียวค่ะ
อ๋อก็คือตรวจวัดความดันด้วยตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วย
ก็ หัวใจหรือ ECG ด้วยค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เราจะเจอภาวะ AFib คือการตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ใช่ค่ะ
อ๋อซึ่งธรรมดาเวลาเราไปตรวจสุขภาพเราถึงจะได้ตรวจแบบนั้น
ค่ะ ก็คือต้องทำ Echo
ใช่
ค่ะ
ใช่นะคะ
ก็คือเป็นเหมือน preventive ก่อนแล้วก็ค่อยไปเจอคุณหมออีกทีอะค่ะ
อันนั้นคือต้องไปหาหมอและถึงจะได้ตรวจทีนี้เราอยากจะป้องกันเราสามารถมีเครื่องนี้แล้วมาตรวจที่บ้านได้เลย
ใช่ค่ะ
วิธีการทำงานหรืออะไรเหล่านี้ให้ข้อมูลคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็คือวิธีการทำงานก็คือเหมือนตรวจความดันปกติเลยค่ะก็คือตั้งเครื่องไว้ใส่แขนกดปุ่มสตาร์ตวางมือแค่นี้ค่ะแล้วก็เครื่องจะทำงาน เสร็จปุ๊บก็คือจะตรวจได้ว่าคุณมีค่า AFib หรือเปล่าค่ะแล้วก็บันทึกข้อมูลของผึ้งแล้วถ้าเพิ่งมีภาวะเป็น A fibrillation หรือว่าภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะตรวจปุ๊บตรวจพบปุ๊บด้วย next time ที่ผึ้งจะไปหาคุณหมอค่ะผึ้งก็ถือมือถือไปได้แล้วก็โชว์แอปเนี่ยว่าผึ้งอะมีภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วหรือ AFib กี่ครั้ง แล้วก็คุณหมอได้นำข้อมูลเนี้ยไปแทนในเรื่องของการรักษาต่อเนื่องได้ค่ะ
เห็นบอกว่าทางออมรอนเองเนี่ยมีกิจกรรมนะคะที่ว่าทำสารคดีสั้นเป็น documentary ที่จะให้ความเข้าใจความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ AFib เพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นเขาเรียกภาพยนตร์สั้นนะคะเรื่อง The Sound of AFib ค่ะโดยใช้ เสียงจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยจริง และก็ร่วมกับแพทย์และก็นักแต่งเพลงนะคะ นี่เป็นหนึ่งแคมเปญของทางออมรอนนะคะ ที่อยากให้ทุกคนตระหนักรู้ถึงเรื่องการวัดความดันนะคะ และภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว
ทางออมรอนเองอยากให้คนไทยทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะดังนั้นคำถามสุดท้ายไปที่มิสเตอร์กาโตะนะคะ Last question, Mr. Gato, could you please tell Thai people to have aware to have the importance to taking care of the health and checking their blood regularly?
Regularly checkup is very important to prevent the serious consequences such as a stroke. So detecting the early AFib is in line with our mission to prevent a stroke. We encourage everyone to regularly have the checkup, especially the blood pressure monitoring and also the AFib early detection. So our wish is everybody can enjoy their healthier life. So for that, we want to emphasize the importance of the early screening of the detection of the AFib and the blood pressure monitoring.
คุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าออมรอนนั้นเองเนี่ยนอกจากจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการที่จะดูแลสุขภาพคนไทยแล้วก็ยังตระหนักถึงเรื่องของการที่จะให้คนไทยเนี่ยนะคะเช็คสุขภาพตัวเองในทุกๆวันโดยเฉพาะเรื่องของความดันโลหิตสูงที่ทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นว่าเป็นสาเหตุในการนำไปสู่โรคอื่นๆ ซึ่งจะนำไปสู่การเสียชีวิตต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ Thank you for being my guest Mr. Yusuke Kato นะคะกรรมการผู้จัดการของบริษัทออมรอน Healthcare ประเทศไทยจำกัด และคุณปัทมาบุญรักษ์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทออมรอน Healthcare ประเทศไทยจำกัด ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ